Я делал.
ของสะสมมากมายนะคะของวงร็อกระดับตำนาน The Beatles ค่ะไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงโปสเตอร์ภาพถ่ายและรูปปั้นของ 4 สมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นจอห์นเลนนอน พอลแมคคาร์ทนีย์จอร์จแฮริสันและริงโกสตาร์ถูกจัดมาแสดงนะคะในบ้านพักค่ะในเมืองยาโรสลาฟนะคะของประเทศรัสเซียค่ะทั้งหมดนี้คือของสะสมล้ำค่าของแอนเดรเซเลฟโกค่ะคนนี้เป็นแฟนตัวยงของ The Beatles นะคะบอกเลยว่าเก็บมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนค่ะเขาบอกว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ The Beatles เนี่ยมีคุณค่าทางใจจนเรียกได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าก็ว่าได้นะคะ หนึ่งในของที่ระลึกชิ้นสำคัญเลยที่เขาบอกว่าหาชมยากมากแล้วก็หามายากมากๆเลยก็คือสแตมป์ชุด The Beatles ในคอลเลกชันต่างๆค่ะกว่าจะหามาได้นี่โหต้องค้นคว้าข้อมูลนะคะจากพิพิธภัณฑ์ในหลายประเทศเลย นอกจากของสะสมเกี่ยวกับ The Beatles แล้วนะคะนักสะสมชาวรัสเซียคนนี้ค่ะก็ยังจะมอบความรู้ให้กับผู้สนใจที่จะมาศึกษาเรื่องราวของวงร็อกระดับตำนานแห่งยุค 60 ด้วยเขายกห้องหนึ่งนะคะเป็นห้องจัดแสดงเลยให้เป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมค่ะใครสนใจอยากจะหาความรู้นะก็เข้ามาถามถ่ายได้เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะคือแฟนคลับนี่มีหลายรุ่นนะรุ่นเก่าก็มีก็คือติดตามเป็นแฟนเพลงมาอยู่แล้วรวมถึงคนรุ่นใหม่ด้วยเขาบอกว่าคนเข้ามาก็อยากจะหาแรงบันดาลใจให้แก่ตัวเองค่ะ
Рядом ниже.